สวัสดีค่ะ มาพบกับ jk นะคะ เรามาแนะนำรถครอบครัวให้ทุกท่านได้รับชมกันนะคะ ในวันนี้เป็น Honda CRV ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์สอง สวยๆนะคะ รถบ้านอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ Honda CRV ปี ศูนย์สอง เครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ i-VTEC ตัว S เกียร์ออโต้ค่ะ มี เอ บี เอส มี Airbag นะคะ รถบ้านมือเดียว สวยแบบคลาสสิกเลยทีเดียว คันโยกพับเบาะหลังนะคะ ไม่เคยติดแก๊ส เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลยค่ะ แจ้งจดทะเบียนในปี ศูนย์สอง นะคะ รถยนต์คันนี้มาในราคา หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ราคานี้มีเล่มให้ครบนะคะ รถสวยตามรูปเลยค่ะ สามารถใช้งานขับขี่กันได้ปกตินะคะ เบาะหลังพับได้ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยภายในตัวรถได้กว้างยิ่งขึ้นนะคะ ตามนี้เลยทีเดียว วิทยุใช้งานได้ค่ะ เล่นเทปได้ด้วยนะคะ original เนาะ มีเครื่องรับสัญญาณบลูทูธด้วยนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บาท ท่านใดสนใจ Honda CRV คันนี้นะคะ ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรและใต้คลิปนี้เลยนะคะ แอดมินได้ใส่ไว้ให้ทั้งรายละเอียดและเบอร์ติดต่อผู้ขายเลยค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นประโยชน์แก่ท่านที่สนใจ เป็นช่องทางสำหรับการติดต่อกันโดยตรงนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ